สวัสดีจ้า คลิปนี้จะพาเข้าสวน โอ้ย มึงเนี่ย ย่างผ่านบ่ได้ ข่อยไปออนซอนมัน มันสวยเหลือเกิน สิพาไปเบิ่งหน่อไม้พี่น้อง ไปดูหน่อไม้ คืออยากกินแกงหน่อไม้ซั่นเด้ ก็เลยสิไปเบิ่งมันมีไหม โอ้ย ฮ้อน แดดแฮง พี่น้องเอ้ย แดดแฮง ฮ้อนแฮง เข้าตู้เย็นหลังบ้านค่อย พลูข่อยงามๆ พี่น้อง พลูงามแฮง ปลูกไว้ซื่อๆ ดอก บ่มีคนเกี่ยวหมากดอก แต่ข่อยมักปลูก ข่อยคนมักปลูก มักปลูกมักฝัง งาม มันบ่เป็นโรคเป็นภัย มันก็เลยงาม พลูก็ได้ ข้างใส่ก็บ่มีดอก ดอกผักติ้ว มันบ่ดก เป็นดอกน้อยๆ บ่ดก ไปเบิ่งอันหน่อไม้จ้า โอ้ มีอยู่พี่น้องเอ้ย หน่อไม้มีอยู่ อุ้ย อุ๊ย ตายตาย สิเอาไปหมกมื้อแลงบ่ จะสิแกงเนาะ มีอยู่ตัวละ หน่อไม้ยายพร ออกตลอดปีตลอดชาติพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่เชื่อก็มาเบิ่งเอาเด้อหลังบ้าน หลังร้านโอเคช็อป อันนี้หนึ่งหน่อ สองหน่อ สามหน่อ หน่อตัวนี้ขึ้นสูงละ พุ้นน่ะ ขึ้นสูงละ เพิ่นก็จะออกของเพิ่นเรื่อยๆ ล่ะพี่น้องเอ้ย มีไว้ก็ดี เนี่ย ตัวนี้เพิ่งออก สี่หน่อ อันนี้ห้าหน่อ พุ้นน่ะ หลาย มีแต่หน่อไม้ ว่าแม่นยามฝน เดือนมีนาเด้นี่ บ่แม่นเดือนพฤษภา แต่ว่าหน่อไม้ออกหลาย เพิ่นคือออกหลายแท้หน่อไม้นี่ โอ้ พุ้นน่ะ ต้นนี้แฮงอ้วน มาสิหดให้เพิ่น หดเพิ่นก่อน หดน้ำ ท่านหดน้ำออกตลอด ออกตลอดปีตลอดชาติพี่น้อง ท่านหดน้ำ หน้าแล้งเด้นี่ เดือนมีนาแล้งสุดๆ เลย บ้านยายพรฝนบ่ตกจักเทื่อ แล้งเป็นแล้ง แห้งแฮง ไปนาแห้งขนาดเลย แห้ง เบิ่งได้พุ่นน่ะ หน่อไม้ หน่อไม้เดือนมีนามันออกตลอดพี่น้อง ออกตลอด หน่อไม้ก่อน ออกอีหลีออกตลอดเลย ถ้าว่าหน่อไม้หน้าแล้งบ่ออกก็บ่เชื่อ ข้อยกินตลอดเลย แต่ว่าต้องหดน้ำ หดน้ำตลอด มีแต่หน่อไม้พี่น้อง หดน้ำให้เพิ่นซุ่มเพิ่นก็ออกตลอด หลงฤดูเลยล่ะ จักตัวใดเป็นฤดูฝนฤดู หดน้ำตลอด เช้าแลงหรือว่าสองสามมื้อจั่งหดเทื่อหนึ่งก็ได้ เพิ่นก็บ่ค่อยมักน้ำปานใดดอก อาทิตย์หนึ่งจั่งหดเทื่อหนึ่งก็ได้ เพิ่นน่ะ โอ้ย ตาอ่อนซ้อน ตาอ่อนซ้อน ตาสะออนมันเด้ เดี๋ยวยายพรจะตัดหน่อไม้ คลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้า ตัดหน่อไม้ก่อน